โอ้หลังนี่ตึงครับผม ส่งสูโอ้สูสูครับสูสูสู อู้ อู้อู้สูแห้งครับอู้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  อู้คือดีแห้งครับ อู้อู้สูแห้งครับ ผัดฉ่าปลาไหลครับ อ่าสีสันสวยงาม โอ้อันนี้มีโตแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ปลาไหลหน่อยปลาไหลหน่อยซุ่มกินเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ เมื่อนี้จะพามาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับ เดี๋ยวมาเบิ้งหมายกันก่อนครับผม หมาย เบิ้งลักษณะของไม้ครับ ไม้นี่เป็นไม้ที่ผมมาใส่เหยื่อ โคขุนพลยังคำครับผม นี่ครับ ที่มาใส่กับพี่ไหมครับ ตอนที่มาใส่เหยื่อโคขุนพลยังคำนี่ใส่ทิ้งไว้แค่หานาทีครับผม ตอนนั้นน่าจะได้เอียนประมาณ สี่โตห้าโตครับผมผมจำไม่ได้ว่าเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ปีนี้นี่กลับมาเบิ่งครับ หูเอียนหลายอยู่ แต่ว่าลักษณะคือหน้ามันพ่อกระเทือนครับ ผมลองหาเบิ่งแล้วมัน คือเอียนออกไปแล้วก็มีแล้วก็ไอ้ที่ยังอยู่อยู่ก็มีครับ ที่อยู่อยู่นี่ที่แน่ๆพ่อที่จะได้ใส่นี่ผมเห็นไว้สองหลังครับ เห็นไว้สองหูที่ลองใส่เบิ่งครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหูเอียนหูปลาไหลกันครับว่าหลายส่ำใดครับ มาเบิ่งครับผม นี่ครับหูอยู่ข้างฝั่งนี่มีแต่หูเอียนเลยครับ แต่ว่า มันเป็นหูลงครับหูลงเทิงอยู่ฝนหูลงมาแล้วมันหูใต้น้ำบ่มีครับ นี่ครับ หูนี่ก็หูเอียนครับ แต่ว่ามันลงมาลงมาลงมา มาหาเจอหูใต้น้ำอยู่นี่หูหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้หูใต้น้ำครับเดี๋ยวหูนี่ที่ใส่ครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ หูนี่อยู่ตรงนี้ ลงมานี่นี่ครับผม มาอยู่ตรงนี้หูนี่อีกหูหนึ่งครับมีโตแน่นอน ได้ใส่ครับอยู่ใกล้กันเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกหูหนึ่งหูนี่นี่หูไงครับผม แต่ว่าหาหาหมองมันลงบ่เจอครับ นี่ครับ เมื่อผมจก หูมันยังเหลี่ยมเหลื่อมเกลี้ยงเกลี้ยงอยู่เลยครับ อันนี้นี่ใหญ่แน่นอนครับ แต่ว่า หาหมองที่มันไปต่อบ่เจอครับ มันมาสุดอยู่แค่นี้ลงไปแล้วก็บ่มีต่อเลยครับ ก็เลยสิได้ใส่แค่สองหลังครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ขอใส่หอยเชอรี่ด้วยครับเด้อ ขอแบบง่ายๆบ่ได้ซื้อมีอยู่แล้วครับผม <laughs> นี่ครับผมหอยเชอรี่เอาครับผม ไปใส่กันเลยดีกว่า นี่ครับผม เหยื่อหอยเชอรี่ครับ มาลุ้นมาครับว่าสิมานบ่ หูนี่นี่คิดว่าน่าสิโตใหญ่อยู่ครับนี่หูนี่ อ๋อ อ๋อใส่ลึกๆเนี่ยครับน้ำฮ้อน เพื่อให้มันกินเร็วๆครับ หูนี่อยู่ใต้น้ำครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่บุลองใส่เบิ่งครับผม มาลุ้นมาครับหูใหญ่อยู่ใต้น้ำครับ ครับพี่น้องผม ใส่เสร็จเรียบร้อยสองหลังครับมันมีให้ใส่ทำนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวผมสิไปหาเลาะตืมจักหน่อยครับ บ่แน่ขันมานเลาะกลับขึ้นมาอาจจะหมานครับผม <laughs> ขันบ่หมานกะถามือเสาจังพยายามครับผมไปติดตามครับ ครับพี่น้องผม ไปหามาเลาะเมื่อยเอแลครับผม <laughs> บ่เจอเพิ่มจักคู่ครับ ก็เลยสิกลับมาลองยามเบิ่งครับว่า สิหมานบ่สิหมานบ่ เอามาเบิ่งหูแรกครับ เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่งหูแรกครับนี่หูนี่ มีความรู้สึกว่าเสือก เหลือหน่อยๆครับผม เดี๋ยวลองเดี๋ยวมึงดูก็ส่งมันเสือกมันเหลือหน่อยๆหนึ่ง เสือกเหี่ยวเลย ดึงลงไปอยู่ครับแต่ว่า โอ้ดึงลงไปแต่บ่กินครับผม นี่ เห็นปลาไหลน้อยครับ นี่ครับหูนี้มีลูกครับ โอ้คือบ่ซุ่มวะ นี่มีโตแน่นอนครับมีแม่แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจังไดวะ โอ้มันผัดบ่ซุ่มเนาะ หลุดแล้วปะวะ นี่ครับผม นี่ปลาไหลน้อยอยู่นี่ โอ้อันนี้มีโตแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อยคุ้มกินเนี่ย เดี๋ยวหูนี้สิบ่ใส่เอาครับ มีลูกสินี่มีแม่แน่นอนครับแต่ว่าเดี๋ยว ปล่อยให้ลูกมันใหญ่ครับจะมาเอาแม่มัน โอ้ หูนี้ดึงลงไปบ่กินครับเพราะว่านี่ครับมีลูกน้อย เดี๋ยวปล่อยไว้ครับเดี๋ยวปล่อยลูกน้อยมันเดี๋ยวบ่ใส่เอาครับหูนี้เอานี่ปล่อยให้ลูกมันลงไปหาแม่ครับ เดี๋ยวเราลองมายามเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับ คู่นี้ดึงเสื้อเข้าไปหน่อยนึงขึ้นกันครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันจะอยู่บ่ อาจจะเป็นคือหลังเมื่อกี้ก็ได้ครับ โอ้หลังนี่ตึงครับผม ส่งสูโอ้สูสูครับสูสูสู อู้ อู้อู้สูแห้งของอู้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  อู้คือดึงแห้งแท้อู้อู้สูบักแห้งครับ อู้อู้อู้ อู้ดึงแห้งเลยไหมครับ เอาเอามาสู่กันครับผมเอาเอา เอา เอามาหลุดมาครับมาหลุดมาเอาเอา อุ้ยบักไงครับพี่น้องโอ้ด โอ้ดครับผมแต่ว่าเอียนจอยครับ โอ้ย ได้จัดเมนูแล้วครับผม นี่ครับ หัวบักใหญ่นะครับแต่ว่าตัวจอยๆครับ นี่ อุ้ย ใส่สองหลังหมานมาตัวนึงครับอีกคู่หนึ่งเงินมีตัวแน่นอนแต่ว่ามันมีลูกก็เลยจะบ่เอาครับเอาแต่ตัวนี้ครับผมตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นตัวผู้ครับ โอ้หมานครับผม ครับพี่น้องผม นานๆจะออกไม้ครับผม หาหูปลาไหลพ่อ สองหูครับ นี่หมานมาหนึ่งแต้มครับผม ถือว่าโอ้ใส่ได้ครับผมอีกคู่หนึ่งเสียดายมันมีลูกครับคันมันคันแมนบ่มีลูกนี่ได้แน่นอนครับตัวนั้นอันนั้นมันมันดึงลงไปแล้วก็ปล่อยให้ลูกมันกินมันยังไม่ทันได้กินครับก็เลยเอาปล่อยให้มันเลี้ยงลูกมันซะครับเอาตัวเดียวนี้ก็โอ้พอได้กินอยู่ครับผมใส่งามอยู่ครับ เนี่ยไปครับผมกลับบ้านไปจัดเมนูครับ ครับพี่น้องผม ผลงานเมื่อวานนะครับผมโอ้ใส่งามเลยครับ หัวนี่ใหญ่เลยแต่ว่าโตมันส่งสีจอยๆครับ เดี๋ยวมื้อนี้ที่เอามาจัดเมนูผัดฉาครับผมเดี๋ยวพาผัดฉาปลาไหลครับมื้อนี้ เออก้อนจะไปผัดเฮากะเอาไปทอดก่อนก่อนจะไปทอดเฮากะมาบังกันครับผม บังบังบังแล้วจังเอาไปทอดครับเพื่อที่จะสุกเร็วแล้วก็มันจะได้กรอบๆครับผม บังก่อนครับ เครื่องที่เราจะใส่ผัดซาครับผมผัดชานี่มีพริกแกง แล้วก็จะมีพริกไทยอ่อนพริกแดงพริกหยวก กระชายแล้วก็ ใบโหระพาครับ ไอ้คันเป็นพวกผัดเผ็ดผัดกะเพราพวกนั้นจะใส่ใส่ใบกะเพราครับตัวนี้เขาผัดชาครับผัดชานี่ต้องใส่นี่ครับ ใบโหระพาครับไปครับผมเดี๋ยวขอเตรียมเครื่องแล้วเขาจังไปผัดกันครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวเราจะเอาปลาไหลมาทอดก่อนครับทอดให้มันสีกรอบๆกรอบนอกนุ่มในแล้วจังเอาไปผัดชาครับผม ปลาไหลข้าวหนาจะกรอบได้ที่แล้วครับผมแค่นี้กันน่าจะพอแล้วครับ กรอบนอกนุ่มใน มาตักขึ้นมาเลย เดี๋ยวเอาไปหั่นแล้วก็เอามาผัดครับผม ทอดปลาไหลเสร็จแล้วเราก็ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป เอาพริกแกงตำกระเทียมใส่พ่อหยาบๆลงไปผัดครับ ผัดพ่อหอมแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ ตามด้วยเครื่องที่เราซอยเตรียมไว้ครับผม ปรุงรสด้วยซอสหอยผงชูรสรสดีครับ ตามด้วยปลาไหลที่เราทอดไว้กับโหระพาครับ ปลาลงไปผัดใส่กันเลย โหระพาสุกเฮากะทำการ ตักไปกินได้เลยครับผม ผัดฉ่าปลาไหลครับ อ่าสีสันสวยงาม ครับ นี่เรียบร้อยครับผม ผัดฉ่าปลาไหล หน้าตา น่ากินมากครับผม ครับพี่น้องผม กินข้าวน้ำกันครับแห่มื้อนี้จัดเมนูเด็ดครับผมผัดฉ่าครับผม ผัดฉ่าปลาไหลครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอซิมเบิง จะค่ำครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง ที่เด็ดบอกขอซิมหน่อยๆครับ อืม ต้องบอกว่า สุดยอดอีหลีครับ <laughs> เด็ดครับผมเมนูนี้ก็เลย จัดได้ทั้งกับแกล้มทั้งกับข้าวครับผม แต่มื้อนี้กินข้าวครับ <laughs> มาครับผม ก่อนกินข้าว <laughs> ขอน้ำรองคอจะแก้วครับผมเพื่อกินข้าวแซ่บครับ มาครับผมมานี่กินข้าวน้ำกัน ได้การละข้าวมื้อนี้กินข้าวดำนะครับเด้อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ผสมกับข้าวขาว มันก็จะออกตุบๆแน่ <laughs> จักหน่อยครับผม อ่า กินข้าวน้ำกันครับ ผัดฉ่าครับ ผัดฉ่าปลาไหลสุดแซ่บครับผมมื้อนี้จัดกับข้าวครับ ปีนี้สภาพอากาศบ่เป็นใจไปได้ครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแรงเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแรงอยู่ครับ <laughs> นี่ครับพอดีช่วงช่วงก่อนหน้านี้ฝนมันตกนะ ตกลงมาแบบโอ้น้ำเต็มที่หน้าเลยครับวันนี้อยู่ดีๆพลาดไปอาทิตย์หนึ่งบ่มีฝนเลยแห้งครับผม ผมก็เลยไปหาเลาะนี่ครับผม ได้เอียนมาตัวหนึ่งแห้งใส่เบ็ดปลาไหลในหูได้มาตัวหนึ่งก็จัดเมนูให้ครับผม เมนูนี้บอกเลยครับโอ้สุดยอดอีหลีครับคันเป็นกับแกล้มนี่ ได้เบียร์เย็นๆจะขวดโอ้คือที่คัก <laughs> แต่ว่า <laughs> บ่มีเบียร์ครับเอานี่ครับผมกินกับข้าวไปก่อนมื้อนี้ มามากินด้วยกันครับผม อากาศก็ร้อน ผัด ฉ่ากับเผ็ดครับผมโอ้สุดยอดครับ <laughs> ช่วงนี้อากาศนี่โอ้ร้อนอีหลีครับโคตรร้อนเลย ได้เบียร์เย็นๆให้คือที่คักครับ <laughs> นะเอาบ่มีเบียร์กินแต่ข้าวนี้ครับก่อน สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่คิดเมนูบ่ออกอะลองได้ครับผม ผัดฉ่าปลาไหลครับผม มาเลยครับเด้อ <laughs> กินน้ำกันครับผม แซ่บบ่แซ่บครับ <laughs> เขาก็จะเบิดถ้วยแล้วครับ ครับพี่น้องผม จังไดขอตัวจัดการ ผัดฉ่าปลาไหลจานนี้ให้เบิดกันครับ มาคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย